Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี และ A ห้าสี่ ห้า จี เผยภาพเรนเดอร์ชัดๆ มาพร้อมกับการอัปเกรดในเรื่องของสเปค และลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือทั้งสองรุ่นเลย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
What are you doing?
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีเบาะแสมาพักใหญ่นะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ สอง รุ่นใหม่เลยจากตระกูล A Series ของ Samsung นะครับ อันได้แก่ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยมีการปล่อยภาพเรนเดอร์แบบชัดๆออกมา พร้อมกับสรุปเบื้องต้นด้วย ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี และ A ห้าสี่ ห้า จี ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้คล้ายคลึงกับเรือธงนะครับ หรือมือถือรุ่นพี่อย่าง Galaxy S ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสาม Plus โดยไม่มีแถบกล้องหลังนะครับ แล้วก็จะมีขอบของกล้องที่นูนออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อย ซึ่ง Galaxy A สามสี่ ห้า จี จะมีหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำครับ ที่เรียกว่า Infinity U Display นะครับ ส่วน Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี เนี่ยจะเป็น Infinity O Display นะครับก็คือเป็นการเจาะรูวางกล้องไว้บนหน้าจอนั่นแหละ ข้อมูลเพิ่มเติมของ Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นนี้จะมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม หน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ แรมมา หก กิก แล้วก็ แปด กิก ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิก ครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กับกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน น่าจะเป็น Ultra Wide นะ แล้วก็ ห้า ล้านพิกเซล คาดว่าจะเป็น Depth Sensor ครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ Android สิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้า เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง และรองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นะครับ อีกหนึ่งรุ่นคือ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แรม แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก แบ่งเป็น สอง รุ่น ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็ Depth Sensor นะครับ หรือกล้องซูมอีกตัวหนึ่งเนี่ย ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ Android สิบสาม ครับ One ยู ไอ ห้า เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ รองรับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นะครับ อย่างไรก็ตามยังไม่มีเบาะแสนะครับ วันเปิดตัวของ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี และ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ออกมาแต่อย่างใด แม้ว่าจะผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไหนใครกำลังรอมือถือรุ่นนี้อยู่ก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย